วิ่งเลยน้อง
何あの大きいの。
อีตัวใหญ่ๆนั่นตัวอะไร นั่นน่ะน้อง วิ่งไป สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน demo เกมสยองอีกแล้วนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะโน niraya นะผม เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะ niraya of สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ยนะ
お母さん、
แม่
もう嫌だよ。
หนูไม่อยากทำแล้วอ่ะ
なんてことを。あなたのためなのよ。
นี่มันเป็นเพื่อนหนูนะ
これで最後だから。
มา นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว โอเคไหม
口を開けて。
อ้าปากเลย โอเค อืม น้อง Yuni
ユニ、
Yuni
しっかりして。
อดทนหน่อย
ユニ？
Yuni
お母さん。
คุณแม่
ユニ、ユニ！
Yuni Yuni เป็นบทสวดนะทุกคน อุ้ย
冷蔵庫。
ตู้เย็นเหรอ
なんでこんなところに。
ทำไมมาฉันมาอยู่ที่นี่เนี่ย
さっきまでここで儀式をしてて、
เมื่อกี้เรายังอยู่ร่วมร่วมในพิธีอยู่เลย
それから。お母さん、
แม่
どこ？
อยู่ไหนแม่ โอ้ยโหบรรยากาศเกมดูดีมาก เรามาลองกันนะ โอ้ย มาแนวญี่ปุ่นบ้างนะตอนนี้ ว่าแต่ให้เราไปไหนเอ่ย เข้าไม่ได้นะ คุณแม่อยู่ไหน เขาน่าจะสอนเราก่อนป่ะไอ้หลอดสีฟ้าข้างล่างคืออะไรอะ กดตัว A นะ ตัว A คืออะไรอะ คลิกซ้าย คลิกซ้าย โอเค แล้วผมดูแต่รูปไง ผมก็ไปดู <laughs> คลิกซ้าย คลิกซ้าย นี่นี่นี่
えっと。
เออ มองไม่เห็นนะ ต้องไปเปิดไฟก่อน เฮ้ย นั่นอะไร
よし。
โอเค เสียงไฟช็อตทุกคน นี่อะไรอะเมาส์เหรอ <laughs> ไม่ใช่ นี่เราอยู่ในตู้เย็นจริงด้วยผมนึกว่าน้องพูดเล่น <laughs> อ๋อเราไม่อยู่ในตู้เย็นนะ น้อง Yuni เราต้องไปไหนต่อเลโซโคนี่เหรอ
なんか。
เฮ้ย
何？
อะไรอ่ะ โอ้เจ็บโอ้ย มีคนกดตาน้อง โอ้ย เอ้า น้องโดนหักคอ
に、
Yuni
ユニ、
Yuni
ユニ。
Yuni โอ้ย ฮะ
夢。
ความฝันเหรอ
でも
แต่ว่า
ここ夢と同じ場所。
มันอยู่ที่ที่เราฝันเลยนี่
お母さん、
แม่
どこ？
เราอยู่ไหนเอ้าหรือเราลูบเหรอ เราลูบปะเนี่ย ไฟมันแตกใส่เราแล้วมีผีมากดเราฮะ อ้าว รูปเดิมนะทุกคนดูดิ
うん。
โอ้มันมืด อะไรอ่ะ เราติดรูปเหรอ
なんか。
อะไรอ่ะเฮ้ย ไปได้ไปได้
これ。
นี่ Space to open menu อ๋อนี่เหรอ หากคุณได้ถือหนังสือเล่มนี้อยู่ในมือคุณก็ถือว่าโชคดีแล้วคุณรู้สึกหลงทางในความวุ่นวายอัน เลวร้ายของโลกยุคใหม่นี้หรือไม่ จงรู้ไว้ว่าพระพุทธเจ้าคอยดูแลเราอยู่เสมอ พร้อมที่จะช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์เพื่อนำทางสู่ความสุขที่แท้จริงปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ของอากุนิเทนโซซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเลือกให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในยุคนี้ได้รับการถ่ายทอดไว้ที่นี่โดยแสงแห่งวิญญาณที่บริสุทธิ์ เราเปิดไฟได้ไหมน้อง Yuni เรามีหนังสือแล้วใช่ไหม อ๋อมันมีแมปด้วยนี่ แล้วผมจะไปไหนต่อเนี่ย ผมได้ได้หนังสือนะ เรา เราโชคดีแล้วปะ
明日は午前中は晴れですが、
Yuni มันไม่ปลอดภัย รีบออกมาเร็วๆ เอ้า มีข้อความจากแม่มา ห้องก็แคบแคบมีแค่นี้เราก็ยังไม่รู้จะไปไหน เราก็ยังหลงทางได้เนี่ย แม่หนูจะออกทางไหน ทางนี้ได้เปล่า ไม่ได้ ไม่ได้เลยแม่ หนูจะออกยังไงเรา หนูเคาะก็ไม่ได้ เฮ้ย มีมีมี อ๋อ มันหมุนได้ดูดิ ไอ้แดงๆ เห็นปะ เฮ้ย เราตรงตรงนั้น โอ้โหเราหาตั้งนานทางไป อันนี้แค่แค่ทะลุไปนู่นปะ มันทะลุปะไม่ทะลุนะ โอ้โห ตรงนี้นะ ที่หมุนอยู่ตรงนี้ทุกคน
車が歩道に乗り上げてきたと話
นี่ อันนี้ไปได้ แม่หนูจะออกยังไงอะหนูอยู่ในไหนๆก็ไม่รู้ ว่าแต่มันให้เข้ามาทำไม มันไม่มีอะไรให้เราเก็บเลยนะ อันนี้นี่
うん。
ไม่มีสวิตช์ คุณแม่
放置されていた事件。
สวิตช์อยู่ไหนอะ
近くに
คุณแม่สวิตช์อยู่ไหน คุณแม่ส่งสวิตช์มาให้หนูที หนูออกไม่ได้ สวิตช์ไม่มี
ニュースを
สวิตช์ของหนูอยู่ไหน คุณแม่ คุณแม่ส่งสวิตช์มาให้หน่อย หนูไม่มีสวิตช์
契約数を上回ったと発表しました。
หมุนรอบแล้วนะ
今後も固定電話の契約数は減少すると。
เฮ้ย มีอะไร อ๋อ ต้องไปหมุนสวิตช์ทุกคน
よし。
ได้สวิตช์แล้ว ไปเลยหนู อยู่นี้ ฮะ
昨夜未明に線路に
ได้สวิตช์แล้ว คุณแม่ แม่อยู่ไหน อืม ครับ กดไปทำอะไร กดแล้วทำอะไร
午後ろくじのニュースをお伝えします。
อ๋อนี่เปิดเหรอ มันจะเข้าไปได้ฮะทุกคน โอ้นี่ไงมันเปิดอ๋อนี่ก็เปิด อ๋อ มันเปิดไอ้นี่ ตรงนี้ไงที่เราเห็น เป็นกระดาษ
えっと。
นี่ เราขอถวาย หน้ากากโน นี้แก่วัดนะ ตามตำนานของหมู่บ้าน หน้ากากนี้ถูกผีเข้าในช่วงที่เกิดความอดอยาก แม่คนหนึ่งได้เห็นผีกินเนื้อศพของลูกสาวที่อดอยาก แม่โกรธจึงบีบคอผีด้วยมือเปล่า ซึ่งเป็นการกระทำที่ทำให้เธอเสียชีวิต ต่อมาพระสงฆ์ได้สวดพระสูตร เพื่อปลอบใจทั้งแม่และผีก็หายตัวไป เหลือเพียงหน้ากากนี้เท่านั้นนะ โอ้ย หน้ากากไหน หน้ากากผี อันนี้ก็ยังไม่ได้อยู่เลย ปักเนี่ย หมุนไปก่อน
携帯電話サービスの契約数が
หมุนไป
固定電話の契約数を上回ったと発表し、
หมุนไว้ก่อนผมว่าไอ้ตรงนั้นที่เรา มันมีไอ้นี่ไงเรา
今後も固定電話の契約数は減少すると。
อาจจะต้องใช้ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็น่าสนใจ แต่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
お昼のニュースの時間になりました。
โอ้ย เดี๋ยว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  เราทำอะไรอ่ะ มันมืดมาก มันมืด มืดจริงๆ เราก็จะไปฟาร์มก่อน เขาไม่ให้เราฟาร์มเลย
何？
โอ้ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
何あの大きいの。
ไอตัวใหญ่ๆนั่นอะไรนั่นน่ะ คลิกขวานะโฮคลิกขวาไว้ keep camera focus on ตัวมันนะ นี่ อย่าทำน้อง ไอ้เจ้าบ้า ผีหน้ากาก อะไรครับเนี่ย วิ่งเลยน้อง
何あの大きいの。
ไอตัวใหญ่ๆนั่นตัวอะไร นั่นน่ะน้อง วิ่งไป เขาต้องเราต้องหลบเหรอ โฟกัสไว้ กดโฮโฟกัส แต่ตามหนูมานะ ว่าแต่หนูต้องไปไหน โอ้ย โดนโดนโดน ว่าแต่เราต้องไปไหน ทางนี้เหรอ <laughs> บังเอิญเจอ ไปแล้ว ไปแล้ว หนูไม่สนแล้ว น้อง Yuni น้อง Yuni จัง วิ่ง อ๋อ น้อง Yuni เหนื่อย แย่ดิ ทางไหนเนี่ย อ๋อ มันไม่ตามมาแล้ว น้อง Yuni เหนื่อย โห เลือด เลือดลดอยู่ มันกรี๊ด เจ้าผีหน้ากากนั่น โอ้ย <laughs> รอดมาได้ไง เลี้ยวถูก น้อง Yuni เฮ้ย คุณแม่เปล่า ไปทางนู้นน่ะ แต่น้อง Yuni เป็นนักสำรวจอะดิ มีกระจก
あった。
เจอแล้ว อ๋อ Yuni แม่ฝากของว่างไว้ในตู้เย็น แม่มีประชุมที่วัด ดังนั้นแม่จะกลับมาดึกนะอ๋อ ตู้เย็นเหรอ คุณแม่
えっと。
กด R เอ้ย R ใช้ Apple ไหมเนี่ย อ๋อ ฮิวเหรอ ตายละ โอเค แสดงว่ามาถูกทางทุกคนทางนี้ทางตัน ทางที่เห็นแม่ไปนั่นแหละ <laughs> ใช่แม่เปล่าไม่รู้ พูดไปก่อน
えーっと、
โอ้เปิดเปิดไม่ได้
えーっと。
อืมนี่ทางที่เรามา แม่วิ่งไปทางนี้เมื่อกี้ เจอผีไล่อะผีหน้ากากอะ หึ
えっと。
ใกล้ๆเหรอ อ้าวปลดล็อกนี่ได้เหรอ
えっと。
อ้าว
えっと。えっと。
อ้าวแล้วไงอ่ะไปไหนเนี่ยกลับทางเดิมเหรอทางผีไล่เหรอ น้อง Yuni ใส่ถุงเท้าด้วยโอ้ยไม่ใส่รองเท้าเจ็บเท้าแย่เลยน้อง เฮ้ย เจอผีอีก ว่ะ ขอโทษไม่มาละ <laughs> เจ้าผี มันไปไหนต่อ เราต้องไปสู้กับเจ้าผีหน้ากาก เอ้ยอย่าอย่าทำน้อง ทางไหนอะทางนั้นเหรอ ทางนี้อันนี้หรือเปล่า โอ้มีมี มีทางให้เราสำรวจอยู่ โอ้โห เดินน้องเหนื่อย กรี๊ดเลยดิ เฮ้ยทำได้โหกรรไกรเฮ้ยใช้กรรไกรเหรอ น้องเรามีไฟฉายไหมน้อง น้อง Yuni น้อง Yuni จัง Yuni จังต้องทำได้ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มีแบบป้ายจำกัดความเร็วด้วย
何？
อะไรอะทาง slope ไปที่วัดเหรอ ไปเลยน้อง พี่จะพาน้อง รอดพ้นจากที่นี่ให้ได้
お寺の鐘の音？
เสียง
何？地震！
กระดิ่งเฮ้ยแผ่นดินไหวเหรอ น้องพูดถึงกระดิ่งที่ของวัดนะเมื่อกี้ไม่กระดิ่งระฆังนะ น้องเสียงอะไรแผ่นดินไหวอีก แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยน้อง เอาล็อกฮะ โอ้ยน้องอยู่นี่จัง ที่นี่มันที่ไหนกัน เลือดเราเหลือครึ่งเดียวเองด้วย เฮ้ยอะไร
よし。
กุญแจ small key ไอ้นี่ป่ะมันล็อกอยู่เนี่ย โอเค เปิดได้ แล้ว niraya คือใครอ่ะ อันนี้น้อง Yuni เนี่ย niraya ชื่อเกมเนาะ อุ้ย บันไดปะเนี่ยหรือไม่ใช่บันได เฮ้ย มันไม่ใช่บันไดนะทุกคน โอ้โห ทำไมมันดูลานโลกมากเลย อย่าบอกว่าจะเจอผีหน้ากากอีกแล้วนะ อะไร แต่ว่าเสียงเหมือนแบบปลอดภัยอ่ะ เป็นจุด save เปล่า พระพุทธ พระพุทธเจ้า โอ้ เหรียญยักษ์ใหญ่ขนาดนี้มาก น้องโว้วเลยอ่ะ อืม หน้าน้อง มีผีป่ะ ลองกดดูสิ มีผีป่ะ มีขวาเนี่ย อุ้ย ใครอ่ะ เปิดไม่ได้ เราก็สากกดเปิด ไม่กลัวเขาเลย เอ้า มาแล้ว ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ อ๋อ โอ้ น้องระเบิดใส่ เอ้า เจอ ไม่ฮะ ฉันได้เห็นกับตาว่าคนงานดื่มน้ำที่ที่ว่ากันว่าไหลมาจากส่วนลึกของเหมืองนี้ ลองคิดดูจากสถานที่น่าสะพรึงกลัว พวกนี้น้ำพุแห่งนี้คงเป็นยาเอาอายุวัฒนะหรือเปล่า ตามตำนานเล่าขาน ฉันดื่มน้ำลงในขวดได้ให้อาจารย์ของฉัน ได้พิสูจน์ว่าน้ำนั้นเป็นของแท้หรือเปล่า กลิ่นหอมหวานของน้ำนี้ เพียงนิดเดียวก็ทำให้ฉันกลัวจนสติเสียแล้ว หืม กลิ่นหวานเหรอ โอ้โห นั่นอะไรนะ อุ้ย โฟกัสดิ โฟกัสได้ไหม ไม่ได้ อะไรอ่ะ น้ำอายุวัฒนะ สุดยอด มันมีซ้ายกับขวาทุกคน เอาไง เอาขวาก็แล้วกัน <laughs> อุ้ย ขวาก็ยาว ซ้ายก็ยาว งงแล้วทีเนี้ย เลือดก็ไม่เต็มด้วย โดนผีไล่อีกปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันจะ อย่า อย่าซับซ้อนมากดิ เฮ้ย อะไรอะ หนึ่งสองอ่ะมีสองอันเหรอ มีซ้ายนู่นแล้วก็มีเลี้ยวนี่ด้วยทำไงอ่ะ เรามาแล้วด้วย stamina ขอรี stamina น้องแป๊บนึง เดินเดินเดิน โอ้น้องใจเย็น พี่จะพาน้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ น้อง Yuni จัง เดี๋ยวสักครู่นะ ไหน เฮ้ยแล้วเราไม่ได้ไปทางนั้นด้วย โอ้ยงง เฮ้ยทำไมคุณคุณแฮะ อ๋อทางเก่าเรา ใช่ป่ะมีตู้เย็นไง เนี่ย แล้วคือเหลืออีกทางซ้าย เฮ้ย มีของด้วย
よし。
small key มันลิงก์กันนะทุกคน ไม่รู้ว่า เออคนเดิม
えーっと。
นี่เปิดไม่ได้ แสดงว่าอาจจะไปอีกทางหนึ่งป่ะ small key อ้าว เมื่อกี้เราไม่ได้มาทางนี้หรอ อะไรอ่ะ
よし。
อ้าว นี่ไงเพิ่งเปิด อุ้ย งงอะดิทุกคน ตอนนี้มิติ มิติงงละผมอะตรงนี้ไม่มีผีนี่ งงหมดแล้ว อุ้ยมิติอะแห่งความงงเลยทีนี้
えっと、あれ？
เอ๊ะเปิดไม่ได้ นั่นมันผีนี่นาเห็นเงาเงานั่นน่ะ ว่าใช่ ไม่ใช่ โอ้โหตกใจเดี๋ยวเราหลอนไปเอง เฮ้ยผมจำทางไม่ได้แล้วอ่ะ นี่ขีดเหลืองเหรอ โอ้ยตายแล้ว จำทางไม่ได้ เฮ้ยเนี่ยมันมิติมากเลยทุกคน newspaper การเสียชีวิตหมู่ที่วัดนะ สมาชิกลัทธิยังคงสูญหาย เหตุการณ์สังหารหมู่ที่เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่ง ในวันศุกร์ที่หนึ่งกันยายน ยังคงอยู่ภายใต้การสอบสวนเจ้าหน้าที่ยังไม่พบตัวบุคคลหลายคนเลยนะ ยังไม่พบตัวหลายคน รวมถึงผู้นำกลุ่มลัทธิที่ต้องสงสัยด้วย และผู้ติดตามของพวกเขาจำนวนหนึ่ง ตำรวจถือว่าบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ต้องสงสัย แต่ยังไม่ทราบว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนนะ เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่รู้สึกหวาดกลัวนะ ไม่สบายใจนะทุกคนโอ้ยพระเหรอ เนี่ยมิติเราเรางงมากเลย อันนี้คือไอ้นี่ปะข้างงงละ ตอนนี้คือผมไปรู้ไปไหนนะทุกคนตอนเนี้ย เราลองดู เราต้องพาน้อง Yuni ออกไปให้ได้ ไม่เปิด เอามาทางซ้ายมั้ง เนี่ยอ๋อมันมีเส้นอยู่เห็นป่ะมีเส้นสีเหลืองกับเส้นสีฟ้า อ๋อมันเป็นมันก็เลยทะลุมิติไปได้ไง เนี่ย อันนี้ทางเรามาเนี่ย เราต้องมาเส้นสีเหลืองต่อมันอะ ใช่ปะ งงจัดเลย แค่ธรรมดาผมก็ หลงทางอยู่แล้ว น้อง Yuni ไม่เป็นไรน้องต้องเชื่อใจพี่เดี๋ยวพี่พาออก แต่น้องต้องรีอ่ะนะนี่ <laughs> ตามีหน้าน้องหมด เลือดก็ไม่มีเพิ่มมีอันเดียวแล้วเราก็ โดนตะปบไปทีนึง ผีหน้ากาก แต่ว่ามีผีชุดขาวด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย วนปะเนี่ย งงไปหมดแล้ว เฮ้ยไม่วนเป็นทางลงเฉย ซับซ้อนนะซ่อนเงื่อนเหลือเกินเฮ้ยอะไร
よし。
เอากินได้กินเลยน้องเออ อ้าวทางตันนู่น หึอ๋อไม่ทางนี้เหรอ <laughs> ดีนะที่เราเห็น น้อง Yuni ต้องออกให้ได้นะเราจะพาน้อง Yuni ออกจากที่นี่ให้ได้ เราสัญญา น้อง Yuni จังพยายามเข้า เอาจริงหลงตอนนี้หลงสุดๆเลย เฮ้ย คัง อะไรอ่ะ อ๋อต้องการอีกอันนึงเหรอ เฮ้ย อันนี้ป่ะ อันนี้หนึ่งอ่ะ ก็เลยกดไม่ได้เหรอ เมื่อกี้แมวเรากดไปยังเฮ้ยเราก็เจอสองนะแต่ว่าคนละสีป่ะแมวดำกับแมวขาวนะทุกคน มืดตึ๊บเลยดูเลย เจอผีอีกแล้วเหรอ ครับอืม ไอ้เจ้าผีบ้าเจ้าผีบ้า โฟกัสผีกัน โฟกัสผี อย่าเจ้าผี แล้วเราไปไหนก็ไม่รู้นี่นี่นี่อ๋อหลบถนนเขา เราไปไหนอ่ะ โอ้ยนั่นนั่นนั่น ไอ้วงวงพระพุทธรูปเราเราเปิดแล้ว น้องอยู่นี้น้องอยู่นี้วิ่ง อ๋อเหนื่อย อ๋อแต่ผีเข้ามาไม่ได้มั้ง โอ้ น้องอยู่นี้โอ้ยน่ารัก น้องน่ารักไม่น่าเจออะไรพวกนี้เลยน้อง มาขอรีอ่ะขอรีเฮ้ย ถึงวัดแล้วหรือเปล่า โอ้ย โดนตะปบไปทีหนึ่งฮะเลือด น้อง Yuni วิ่งไปเร็วน้อง Yuni ทำได้ มีอะไรให้น้องไหมเอาอาหาร น้องหิวแล้วเนี่ย
よかった。
ดีจังเลย
家がある。
มีบ้านด้วย
お母さんに電話。
เดี๋ยวลองไปหาแม่ดูดีกว่า เดี๋ยวไปโทรหาแม่ดูนะ เผื่อมีโทรศัพท์นะทุกคน ขอยืมหนูขอยืมเอ๊ะ อะไรอ่ะ อ้าวจบแล้วผมไป <laughs> จบ demo version นะทุกคน niraya คือใครเดี๋ยวยังไม่รู้นะ niraya of ไอสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะ เออ ตกใจเลยเมื่อกี้โดนอะไรนะ ก็โอเคนะ ก็ถือว่าได้ลองทดสอบกันนะกับ niraya of อะไรอะไรไม่รู้สี่เหลี่ยมสองตัวนะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วย เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะผมกับเกมสนุกๆกัน น้อง Yuni ต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้แน่นอน แล้วเจอกันนะครับ